อีกไทยรวมกันเพื่อชาติไทย
เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยวันไม้ รักสมัคร คีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงโลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติ เสนอประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กล่าวคำปฏิญาณตน ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะจงรักภักดีต่อชาติ
จะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
ทั้งจะรักษาไว้
ทั้งจะรักษาไว้
และปฏิบัติตาม
และปฏิบัติตาม ซึ่งรัฐธรรมนูญ
ราชอาณาจักรไทย
แห่งราชอาณาจักรไทย
ทุกประการ
ทุกประการ
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติหน้าที่
จะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ส่วนรวม
เพื่อประโยชน์ส่วนรวม
ของประชาชน
ของประชาชน
ของท้องถิ่น
ของท้องถิ่น
และประเทศชาติ
และประเทศชาติ
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะยึดมั่น
จะยึดมั่น
ตามหลักธรรมาภิบาล
ตามหลักธรรมาภิบาล
และศีลธรรมอันดี
และศีลธรรมอันดี
ระเบียบพรรค
สวัสดีเช้าวันจันทร์ทุกท่านนะคะ ค่ะก่อนอื่นก็ต้อง ขอต้อนรับนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับท่านรอง คนใหม่ นะคะและหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทุกหน่วยทุกกองในการทำงานขององค์การบริหารส่วนตำบลขุนพิมาน เราจะยังคงรักสามัคคีกันอยู่ เหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ นี่คือนโยบายของผู้บริหารนะคะ ในการทำงานนะคะ เราร่วมด้วยช่วยกัน ในการทำงานเพื่อนะคะเพื่อพี่น้องประชาชนในตำบลขุนพิมานเรานะคะ